ยิ้มจักบาทนะจ้าคนสวย
อ๋อนะ
เอา
รู้สึกตาหักจ้า
ยิ้มไป บ่ยิ้มจักเทีย
ตัวจะตื่น
มีแต่คุณยายน่ะยิ้มนั่นน่ะ
มันตื่นเสียงพูดติมาหัน
คุณหลานคือบ่ยิ้มนะจ้า
ตื่นเสียงพูบ่พูดแตกบ่
โป้งแตกย่าลูกโป่ง
หูแตก
พูดแตกพูดแตกพูดปุ
เอาลูกยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยยิ้มให้
เอายิ้มหน่อย
โอ้ตกใจ
ป้าหน่อย
โอ้ตกใจ
โอ้ตกใจโอ
ต
้
ตกใจ
กใจก่อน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 หน่อยเนี่ยเหรอคะ
ตกใจพูด
ไม่ตกใจ
ตกใจ
ไก
ตกใจ
มันแตกอยู่ตรงไหน
ใครกลัวเมื่อกี้ใครกลัว
แตกอยู่ตรงนู้นอ่ะ แตก
อ่า
กลัวเสียงพูดเหรอลูก
ตรงเข้ามาแตกปุ๊เลย
ใครกลัวเมื่อกี้เนี่ยยกมือขึ้น
โอ้ยมาบัดนี้แขนอันตันเลยได้ยิ้มแล้วยิ้มแล้วเอายิ้มแล้ว
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ใครคุมเนี่ย เอ้าเจ้าตัวนี้แหละ
ใคร ใคร
ใครมั่งใครมั่งชื่ออะไรมั่ง
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายพา
ฮะ เออ
อันนั้นอาชี
เพิ่นเห็นหน้าอาจีเพิ่นเพิ่นจังยิ้มพี่น้องเบิ่ง
อา ลุงวิทย์อยู่ไหนลุงวิทย์อยู่ไหน
สวัสดีค่ะคนสวย
อันนี้ป้า
โอ้ยลมมาแล้ว
เรียกเรียกป้าแดงสิป้าแดง
โอ้ยโอ้
อ่า
ย
อุ้ย
เต็มตาปากเลย
อ่าเอาชี้ไป
ลมบ่อย
ไม่มั่วเลย
ชี้ไป เอาชี้ไป
เออเออ
ที่ไป
เอาชี้ไป โอ้ยมาอย่ามาชี้หน้ากันนะ
ๆขออนุญาตนะครับ
อย่ามา
รวม
พอดี
ชี้หน้ากันนะคะ
ตัวกันแบบไม่ได้นัดหมายนะคะ
บริษัทบริษัทที่มาบริษัทที่มา
บริษัทใดค่ะ
บ้องไทยผมเร็วบ้องไทยผม
เอาพวกเขาไม่ได้แฟนกล่องมาติดจากคน
ขอไทยนะจ๊ะขอไทยนะคะ ขอไทยนะคะ
บ้องไทยผมบริษัทที่มาบ้องไทยผม
ขอไทยนะคะ
ฮะไม่ได้ที่ว่าติ
บริษัทที่มา
แวะมาหาแป๊บ
เออ
บริษัทงัวพันธุ์
เดียวนะคะหนูหนูมาหาแป๊บนึงหนูก็จะ
โอ้
เจ็บเหรอ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนลูก
เจ็บเหรอ
บ๊ายบาย
ก็จะกลับแล้วนะจ๊ะ
อุ้ย
โอ้สิกลับ
นั่นนั่น
มา
แล้ว
นั่นนั่น
ไหว้หลวงปู่บ่
เออ
เออ
เออพนังโอ้ยยังคือเออเออก็
นี่หล่ามาไหว้ปู่เตะ
เอ้ยคนที่ไหนอ่ะ
เปลี่ยน
โอ้ยห่วยให้เบิ่งแหน่
คนคนกรุงเทพ
นั่นแหม
คนบ้านห้วยเตย
เอาเอาเอาห่วยนั่นแหม
ตานางคนว่าสำบายเจ้นางยัน
นางย้อนขา
เออยังว่า
ปานผู้เฒ่าหน่อยผู้น่ะ
พูดหน่ะพูดหน่ะว่าเอา
อ่า
ผู้น่ะ
เสียน้ำกัน
นางย้อนน้ำกันนี่บัดนี้คันว่าเอ็นกับเอ็นน้ำกันเอา
เสียน้ำกัน
เอาเอา
นางย้อนอ่าย้อนย้อน
เอ้
เอ
ย
โอ้ยนั่งพักผ่อน
อ
จ๋า
แต่
พักผ่อนหย่อนขาตอนนี้
มาแล้วไงนี่มาแล้วไง
อ่า
ตาเล่จ๋าโทรศัพท์ยายอยู่ไหนจ๊ะ
อ่า
เออเออ
อ่า
คนสวย
อ่าอ่า
เอาระวังตกเลยลูก
แวะมาหาแป๊บเดียวก็กลับละคะ
ค่ะ
โอ้ยแขนอันตันอยู่
เออเป็นตะยิกเฮ้ย
เนาะ
เอ้ยหน้าเต็มผู้รู้อยู่
เขียว
พ่อใหญ่สั่งว่าสิบสี่โล
อุ้มอุ้มไปได้เลย
สิบสี่โล
หน้าเต็มผู้รู้เลยหน้าหนูน่ะ
สิบสี่โล
คนนี้สิบสี่
ไม่ได้บอกหวยนะคะสิบสี่คนนั้นเท่าไหร่นะ
คนนี้สิบ
อย่าดึงอย่าดึงมันจะตก
สิบสามจุด
มันจะตกนะ
ลองอยู่
สิบสามจุดเท่าไหร่
ระวังตกนะ
เป็นตัวที่สามพอดีเลย
เอ้า
เป็นคน
คนไหนเพชร คนไหนพลอยเนี่ย ใครน้องเพชรยกมือขึ้น
ไปเลย
น้องเพชร
ไปไหน
ไอ้
ไงน้องเพชร
บอกเลข
น้องเพชรน้องเพชร
เพื่อนนี่ยกแล้วยกแล้ว
หนูบอกเลขพี่แจ็คกี้หน่อย
บอกเลขหน่อยเร็ว
บอกเลขหน่อยค่ะ
บอกเลขพี่แจ็คหน่อยเร็ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาตัวไหน เอาตัวไหน
เอาตัวไหน เอาตัวไหน
เอาตัวนี้เหรอ
อ่า
เอาตัวนี้
เอาตัวไหน
เอา
ตัว
เนี่ย
ตัวนู้นตัวนู้น
ไหนมั่ง
โอ้ย มาหลายตัวเถอะเนาะตัวไหนเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวไหน
ตัวไหน
บอกมาตัวหนึ่งก็ได้
หนึ่งเอาหนึ่ง
ใบใบใบ
บอกแน่เร็วอาจารย์เร็ว
มาแล้วมีหนึ่งแล้ว
เอายกมือยกมือ ยกมือก็ได้อ่ะ
เอาหนึ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้ว
เอาใบ
ไล่หนีในลูกหนีหนี
กินข้าวบ้างสิไปไปไป
หนีหนี
เอาอะไร เขาจะบอกเลขอยู่นี่
กระต้าถวยมาให้
เออ
บอกเลขตี
จังชีล่ะ
บอกแน่เร็วลูกแล้ว
โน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 
ผู้หนึ่งสิบสามผู้หนึ่งสิบสี่เด้อผู้หนึ่งสิบสามโลผู้หนึ่งสิบสี่โล
เอิ้นหาสุคนบัดดีลุงวีดเพิ่นว่า
กระตาถวยบ่เป็นกระตาผม